เคอยู่ อุ้ยสวยครับจอนี้อุ้ยวายกี่ตัว5ตัวคุณผู้ชมโอ้ยสวยจัด แล้วไหลต่อครับมีวายต่ออีกโอ้โห สวยฮะโอ้โหรอบนี้เอาเรื่องจัดคุณผู้ชม มาครับรอบสุดท้าย โอ้ย เท่าไหร่อ่ะ 14,000คุณผู้ชม เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่ผ่านทางกันเข้ามาด้วยนะครับวันนี้กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะบับเบิ้ลนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ด้วยกันกับเกม The Monkey King อีกแล้วฮะวันนี้ผมจะกลับมาเอาคืนรอบที่แล้วเสียไปเยอะ เอาละครับก่อนที่จะเข้าไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันเลยครับ เอาละครับวันนี้ผมก็จะมากับ ทุน 5,000 บาทเลยนะครับคุณผู้ชมวันนี้ผมขอแบบ เบ็ดหนักๆเลยผมคิดว่าจะเล่นเบ็ด100ก่อน วันนี้ คือถ้าได้คืนก็ขอหนักๆเลยอ่ะ ไปลุยกันเลยดีกว่าครับ เปิดเทอร์โบด้วยนี่หมุนธรรมดาก่อนครับตาม step 40 บาทมาก่อนนะรอบแรก ไปครับ มาทรงนี้ผมว่า ไม่น่าจะดีนะ ไปฮะ หู scatter 2ตัวข้างบนคุณผู้ชม ไปต่อครับ ไหลมา โอ้ไม่ไหลเลย ไปฮะ โอ้ย หมดไป1,000แล้วนะเนี่ย <laughs> ขอ10 ครั้งครับไป10 ครั้งไปลุย ไหลไหมโอ้ไม่ไหล ไม่ไหลอีกอะ คิวครับ สวย โอ้โห scatter เมื่อกี้ จะได้ อุ้ย3ตัวคุณผู้ชมและเข้าฟรีฮะช็อตนี้ เอาว่ะ ไปครับลุยเลยฮะ ขอปังๆเลยขอปังๆเลย สวยวาย3ตัวช็อตนี้ครับอุ้ยแล้วไหลต่อฮะแล้ววายอีก2ตัวยังไงไหลต่อครับ ลงมา สวยเมื่อกี้ เคอยู่ อุ้ยสวยครับช็อตนี้อุ้ยวายกี่ตัว5ตัวคุณผู้ชมอุ้ยสวยจัด แล้วไหลต่อครับมีวายต่ออีกโอ้โห สวยฮะโอ้โหรอบนี้เอาเรื่องจัดคุณผู้ชม ไปต่อครับ วายฮะ แล้วไหลเคต่อครับมีวายไหมไม่มีแต่ได้ไหลแล้ววาย3ตัวเข้าช็อตนี้แล้วไหลต่อครับไหลยาวไหมโอ้โหแต่อีกแล้ว รอบนี้ กลับมาทวงคืนจริงๆครับคุณผู้ชม เอาเรื่องจัด ไปต่อครับ J เข้าช็อตนี้ แล้วไหล J ต่อครับ Q โอ้ถ้า Q ลงหน้านี่ไหลต่ออีกนะเนี่ย มาครับ Y 2ตัวมีเข้าไหมอุ้ยแล้วเข้าด้วยครับ Y เข้ากลางช็อตนี้ไหลต่อฮะยังไงแล้วไหลต่อครับ คูณ16ด้วยเมื่อกี้คุณผู้ชมเสียดาย Y มา ไปครับ3ครั้งสุดท้าย โอ้โห J เข้าช็อตนี้สวยมาก แต่ไม่ไหล ไปครับ Q เข้าแล้ว Y 2ตัวต้องมาแหละจริงหูสวยจัดเลยช็อตนี้ แล้ว Y เข้าต่อหูสวย แล้วไหลต่อครับช็อตนี้ยังไงต่อไหมโอ้โหแต่เท่าไหร่ 4,400 คุณผู้ชม โอ้โหเอาเรื่องจัด Y 3ตัวต้องเข้าไว้แหละจริงมาคูณ4ครับ ไม่ไหล มาครับรอบสุดท้าย โอ้ย เท่าไหร่อ่ะ 14,000 คุณผู้ชม เบ็ด100ครับ เอาเรื่องจัด เฮ้ยที่ผม คุ้มแล้วเนี่ย เอาผมต่อให้อีก10ครั้งอ่ะ ไปอีก10ครั้งครับอุ้ยแล้ว Y 2ตัวแล้วไหลต่อช็อตนี้สวยจัด500คุณผู้ชม เฮ้ยเอาเรื่องจัด ขอเข้าฟรีอีกทีป่ะขอเข้าฟรีอีกทีป่ะ พับ คิวเข้าครับสวยฮะ เหมือนธรรมดาครับไปฮะ ผมเพิ่ม bet หน่อยดีกว่า bet 300เลยคุณผู้ชม bet 300 10ครั้งครับไปลุย มา ไหลไหมไม่ไหล scatter 2ตัวเมื่อกี้ อุ้ยแล้ว J เข้าช็อตนี้โอ้โห Y อยู่ไกลเกินอ่ะ ถ้า Y อยู่สักช่อง3นี่ไหล Q ต่อเลยเนี่ย ไปต่อครับหมุนธรรมดาฮะไปครับไปครับ มาไหมจะมาไหม ขอ scatter เข้าอีกรอบนึง bet 300คุณผู้ชม จะมาให้ผมไหมเนี่ย มาอุ้ย2ตัวโหเสียดายว่ะ ไม่ไหล แล้ววายเข้าช็อตนี้สวยครับ540วายอยู่ไกลอีกแหละ อุ้ย มาหน่อยมาหน่อยขอ scatter มาหน่อย นี่ผมปั่นเศษเล่นแล้วนะถ้า ถึง10,000นี่ผมพอละ300ครับต่อฮะเหลืออีก240ครับ200เลย scatter มาอุ้ย3ตัวมีลุ้นไหมโอ้โห นิดเดียว ไปครับอีก50 บาทผมพอละจริง โอเคคุณผู้ชม ทุน 5,000 ผมขอคืนแค่ 5,000 พอ จริงๆ เมื่อกี้ได้มา 17,000 เลยนะ แต่ผม โลภไง โลภ อยากได้อีก แต่ไม่เป็นไรครับ แค่นี้ถือว่าโอเคแล้ว เอาละครับ ผมก็ขอปิดคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะ วันนี้คลิปจะสั้นหน่อยนะครับ คุณผู้ชมต้องขออภัยนะครับ ก่อนที่จะจากกันไปฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วมารอรับชมกันว่าคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรนะฮะ รอรับชมกันได้เลยครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ